สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็ชื่นมื่นนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับแฟนบอลไทยมีความรู้สึกมีความสุขนะครับมีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับในช่องผมก็ขอบพระคุณมากครับบอกว่าไม่ได้มีความสุขแบบนี้ในการดูบอลมานานแล้วนะครับเมื่อคืนนักเตะไทยนะครับลงสนามแข่งขันกับทีมไต้หวันนะครับอย่างผ่อนคลายแล้วก็สามารถเอาชนะ ได้นะครับอย่างถล่มทลายถึงหกประตูต่อหนึ่ง ทำให้แฟนบอลไทยมีความสุขไปทั่วหน้านะครับแล้วก็ยังมีข่าวดี ทีมชาติไทยขยับนะครับขึ้นมาที่แรงกิ้งฟีฟ่าอย่างไม่เป็นทางการที่อันดับที่เก้าสิบห้าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ ก็พอดีคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาอ่านข้อความนะครับที่สำคัญเลยนะครับเกี่ยวข้องกับทีมชาติญี่ปุ่นที่สามารถเอาชนะบราซิลไปได้ในแมตช์อุ่นเครื่องคิรินชาเลนจ์คัพนะครับเมื่อคืนนี้ใน คืนเดียวกันครับกับทีมชาติไทยที่เราถล่มเอาชนะไต้หวันไปได้นะครับ ถือว่าเป็นเป็นข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนะที่เพื่อนๆรับฟังฟังให้ดีนะครับรับฟังรายการผมมาท่านลอง นะครับพิจารณาข้อความเหล่านี้นะครับโดยโดยข้อความเหล่านี้คลิปนี้ผมจะไม่คอมเมนต์นะครับหรืออธิบายเพิ่มนะ ขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะครับในการพิจารณานะครับ ซามูไรบลูนะครับทำได้สำเร็จนะครับสามารถชนะบราซิลครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ จาก สามถึงสอง เกมจากนี้นะครับในการอุ่นเครื่องคิรินชาเลนจ์คัพ ที่ชนะได้อย่างสุดมันนะครับเมื่อคืนนี้นะครับ โดยนะครับทางทีมชาติ ญี่ปุ่นซามูไรบลูนะครับสามารถเฉือนเอาชนะนะครับทีมชาติบราซิลไปได้สามประตูต่อสองนะครับ โดยการทำประตูในครึ่งหลังไล่ตามนะครับ ในประตูแรกนะครับเปาโลเอนริเก้นะครับยิงประตูให้กับบราซิลได้นาทีที่ยี่สิบหก ประตูที่สองนาทีที่สามสิบสองนะครับ กาเบรียลนะครับมาร์ติเนลลี่นะครับยิงให้บราซิลไปประตูที่สองบทครึ่งแรกนะครับบราซิลนำไปสองประตูต่อศูนย์ครึ่งหลังนะครับทาคุมิมินามิโนะนะครับสามารถยิงตีตื้นขึ้นมาได้ในนาทีที่ห้าสิบสองเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับ และในนาทีที่หกสิบสองนะครับเคนโตะนากามูระนะครับยิงประตูที่สองได้สามารถตีเสมอนะครับสองประตูต่อสองได้ในนาทีที่หกสิบสอง และในนาทีที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับประตูชัยก็มาครับเมื่ออายาเซอุเอดะนะครับยิงประตูชัยได้ ทำให้ทางญี่ปุ่นนะสามารถเอาชนะทีมชาติบราซิลไปได้เป็นนัดประวัติศาสตร์ครับสามประตูต่อสองนะครับโดยพลพรรคซามูไรบลู นะครับทำให้กองเชียร์ที่อายิโนโมโตะสเตเดียมมีความสุขทั่วหน้านะครับ แม้ออกสตาร์ทโดน แซมบ้ายิงนำไปสองลูกแต่ก็รวมพลังพลิกกลับมานะครับยิงรัวนะครับทำให้ สามารถเอาชนะ ดีทีมอดีตดีกรีแชมป์โลกไปได้เป็นการชนะบราซิลครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ดวลกันตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นต้นมานะครับ สำหรับญี่ปุ่นนะครับจะลงเตะคิรินชาเลนจ์คัพนัดต่อไปเจอกับกาน่านะครับในวันที่สิบสี่พฤศจิกายนส่วนบราซิล เจอกับทีมชาติเซเนกัลนะครับในเดือนพฤศจิกายน นะครับถือว่าเป็นหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะครับของวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับกับชัยชนะ เหนือทีมชาติบราซิลนะครับทั้งที่แซมบ้าแข่งบราซิลเนี่ยออกนำไปก่อนถึงสองประตู ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เขามีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งนะท่านฟังให้ดีนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ โปรเจกต์นั้นคือโปรเจกต์ D.N.A นะครับที่มีเป้าหมายคือสร้างญี่ปุ่นให้เป็นโรงงานผลิตนักเตะส่งออก ให้กับลีกชั้นนำของโลก โดยทีมชาติญี่ปุ่นชุดที่ชนะบราซิลนี้มีนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกแค่หกคนในยี่สิบห้าคนเท่านั้นครับ ย้ำนะครับ ทีมชาติญี่ปุ่นชุดนี้ที่ชนะบราซิลนี้นะครับมีนักเตะที่เล่นอยู่ในเจลีกเพียงหกคนในยี่สิบห้าคน อีกสิบเก้าคนเป็นนักเตะที่มาจากลีกนอกทั้งหมด ที่เหลือคือนักเตะจากทีมในลีกต่างๆทั่วยุโรปนะครับยิ่งไปกว่านั้นนะครับ โคกิไซโตะนะครับจากควีนพาร์คแรงเจอร์คนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ลงเล่นในลีกสูงสุดของประเทศตัวเองที่เล่นอยู่ นะครับคือหมายความว่ามันมีนักเตะ ที่ไม่ได้เล่นอยู่ในเจลีกเลยก็มีครับก็ต้องบอกว่าเกือบสิบปีให้หลังนะครับโปรเจกต์ D.N.A ของญี่ปุ่น เริ่มขึ้นในปี สองพันสิบหก พวกเขาเข้าใกล้เป้าหมายที่จะเป็น โรงงานผลิตนักเตะป้อนตลาดโลกเข้าไปทุกที และชัยชนะเหนือบราซิลครั้งนี้ นะครับจะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นด้วยครับ ทีมชาติญี่ปุ่นอุ่นเครื่องชนะบราซิลสามประตูต่อสองเท่ากับนะครับ ภาพในอดีตไม่ใช่ภาพการแข่งขันฟุตบอลนะครับแต่เป็นภาพในการ์ตูนซึบาสะนะครับ ซึ่งเป็นการ์ตูนชื่อดังนะที่เป็นการ์ตูนเกี่ยวข้องกับนักเตะญี่ปุ่นซึ่งตอนนั้นเป็นเพียงความฝันนะ ว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะสามารถไปฟุตบอลโลกได้ ปีนั้นนะครับซึบาสะนะครับนำทีมชาติญี่ปุ่นสามารถชนะบราซิลในการ เตะในหนังสือการ์ตูนครับที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อสองนะครับนี่ความฝันของญี่ปุ่นเป็นจริงแล้วครับ ในหนังสือการ์ตูนซึบาสะชนะบราซิล สามสอง ปีนี้นะครับผ่านมานะครับ เอ่อสามสิบแปดปี นะครับหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเนี่ยมาถึงปีนี้นะการ์ตูนซึบาสะ บอกว่าทีมชาติญี่ปุ่นสามารถชนะบราซิลได้ สามสอง วันนี้เป็นภาพความจริงในสนามอาฮิโนโมโตะสเตเดียมแล้วครับ ทีมชาติบราซิลเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นไปสามประตูต่อสอง สกอร์เดียวกันกับหนังสือการ์ตูนซึบาสะนะครับ อันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะครับ ในการ์ตูนถ้าญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเจ้าภาพและไม่มีโกลเด้นโกลคงแพ้บราซิลไปแล้ว แม้ว่าจะมันก็ไม่เกินจินตนาการอยู่ดีนะครับ เพราะว่าในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็น โกลเด้นโกลนะครับแต่เป็นการแข่งขันใน ในการแข่งขันอุ่นเครื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นจินตนาการนะครับจากวันนั้นสู่ความเป็นจริงในวันนี้นะครับ ยี่สิบแปดปีนะขออภัยนะยี่สิบแปดปีเมื่อกี้ผมคิดเลข แบบเร็วๆนะยี่สิบแปดปีเกือบสามสิบปีครับ ญี่ปุ่นสามารถชนะได้แม้ว่าจะเป็นแมตช์อุ่นเครื่องในบ้านนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าซามูไรบลูหรือทีมชาติญี่ปุ่นเข้าใกล้ระดับโลก ท่านเห็นไหมครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับ โปรเจกต์ D.N.A D N A ของเขาผมผมพูดคือคือผมเพิ่งมาเจอโปรเจกต์นี้นะ แล้วมันก็เป็นอย่างที่ผมพูดแทบจะทุกคำเลย ว่าปี สองพันสิบหก เนี่ย การที่ญี่ปุ่นจะ sprint ไประดับโลก โปรเจกต์ D N A เขาคือผลิตนักเตะ ส่งขึ้นสู่ทีม อาชีพครับ เขาไม่ได้ผลิตนักเตะขึ้นสู่ทีมชาติ นะครับท่านเห็น roadmap เขาไหม นะครับ โปรเจกต์ D N A เขาเนี่ยทำสำเร็จแล้ว เพราะว่านักเตะ กว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขามาจากนักเตะนอกทั้งสิ้น ซึ่งผมใช้ภาษาของผมอะภาษาของภคินชาแนลว่าทีมโปร นี่ครับเป็นเส้นทางที่ถูกต้องนะ คลิปนี้ผมไม่คอมเมนต์มากนะ ให้เพื่อนพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดมันจริงหรือไม่ วันนี้นะญี่ปุ่นสามารถเอาชนะบราซิลหลังจากที่เขาเอาชนะเยอรมันมาได้ และเขาเข้าเข้าใกล้ความฝันเขาทุกที และเขาไม่หยุดยั้งในการ สร้างโปรเจกต์ D N A เขาต่อไปในการส่งนักเตะของเขาเนี่ยขึ้นเจลีกแล้วออกไปนอก ขึ้นเจลีกออกไปนอก เขาไม่ได้ขึ้นเจลีกแล้วเข้าสู่ทีมชาติ ขึ้นเจลีกเข้าสู่ทีมชาติ เขาไม่ทำแบบนั้นครับ เรานะครับมีทั้งความประมาท เผลอเรอไม่รอบคอบ และไม่ยอมเปิดทัศนคติ ประมาทเผลอเรอไม่รอบคอบ ไม่เปิดทัศนคติ ประมาทเผลอเรอไม่รอบคอบ ไม่เปิดทัศนคติ ไม่เปิดหูเปิดตา และที่สำคัญเรากำลังละเมิดสิทธินะครับของนักเตะที่อยู่ต่างประเทศที่เป็นนักเตะไทย นะครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ ใจเราไม่บริสุทธิ์นักเตะไทยที่อยู่ต่างประเทศไม่มีโอกาสได้ติดทีมชาติเลย เพราะเราไม่เปิดทัศนคติ นะครับเผลอเรอ นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องแก้เดี๋ยวนี้ ก่อนที่ภาพลวงตานะครับ ที่เรากำลังประสบความสำเร็จขึ้นระดับ เก้าสิบห้า ของโลก แล้วมันจะไปได้ ไปไม่ได้อีกครับ มันหยุดแค่นั้นแหละ แล้วไปเจอทีมใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่น เกาหลี อุซเบกิสถาน เราก็จะแพ้แบบหลุดลุ่ยมาอีก แล้วเราก็ต้องมา ชี้เป็นชี้ตายกับทีมอย่าง กาตาร์นะครับ จอร์แดน โอมานพวกเนี้ย แล้วเราก็โดนเขาเฉือน แล้ววันที่นักเตะเราเนี่ยนะครับกระท่อนกระแท่นเราก็แพ้ตกรอบมาอีก ไม่มีการได้ไปฟุตบอลโลกเด็ดขาดครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่มีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ มันไม่มีธรรมนูญฟุตบอล มันไม่มีหลักการ นะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนโค้ชเดี๋ยวก็เอาโค้ชคนใหม่มา โค้ชคนใหม่มาก็ไม่เคยคิดเรื่องโปรเจกต์ D N A หรือทีมโปรนี่เลย เราไม่ดูเมนดูสิ่งที่มันเป็นความจริงที่สุดของมันนะแล้วเราก็เดินในเส้นทางที่นะครับ ไม่สามารถจะจับต้องอะไรได้ ไม่มีโครงการที่หนักแน่นในการก้าวไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกอย่างแท้จริง นี่แหละครับเป็นสิ่งที่ผมมานำเสนอว่า ทีมชาติญี่ปุ่นเขามีโปรเจกต์ D N A ครับ เขาผลิตนักเตะเยาวชนเพื่อส่งออกนอกครับ เขาไม่ได้ผลิตเยาวชนเพื่อจะติดทีมชาติญี่ปุ่นเลย และโปรเจกต์ D.N.A ของเขาปี สองพันสิบหก นี่แหละครับ ที่ผมเรียกว่าทีมโปรใน Core Trinity ข้อที่หนึ่งของ Japan Way Core Trinity สี่ข้อมาจาก Japan Way ครับ กรุณาฟังผมด้วย และกรุณาตาสว่างกันเสียทีครับ อย่าหลงระเริงกับชัยชนะเล็กๆน้อยๆอย่าหลงระเริงกับสิ่งที่เราขยับขึ้นเล็กๆน้อยๆขยับแบบที่เราขยับตอนนี้เนี่ย เราจะไปตันอยู่ที่ ranking ประมาณ แปดสิบ กว่าครับ มันจะไม่มีทางไปขึ้นสู่ระดับ ranking ระดับที่ร้อยระดับที่ สี่สิบ กว่าเหมือนในยุคของโค้ชซิโก้เลย ที่เป็นนักเตะนะครับ มันไม่มีทางครับ ตัวนั้นเราไปด้วยความสามารถของเด็กเราจริงนักเตะเราจริงณวันนี้เรามีนักเตะอยู่ในยุโรปมากมายนะ ไม่ต้องสร้างโปรเจกต์เลยเด็กเราเก่งครับ สามารถพิสูจน์ตัวเองและสามารถเตะในต่างประเทศในลีกยุโรปได้เยอะแยะนะครับ ดึงเข้ามาเถอะครับ เราอย่าดื้อเลย และอีกอย่างหนึ่งครับ เด็กภายในเราเราต้องสอนนะครับ ในข้อที่สองคือผลิตเยาวชนเนี่ย สอนบอกว่าให้น้องๆนะ ตั้งใจนะขึ้นสู่ลีกต่างๆ ไทยลีกนะครับ ดูทีมชาติทีมโปรเป็นตัวอย่าง และพัฒนาฝีเท้าให้เป็นนักเตะอาชีพ สามารถมีเงินมีทองเลี้ยงดูครอบครัว มองแต่ตัวเองก็พอไม่ต้องไปมองทีมชาติครับนักเตะ พัฒนาตัวเองให้ขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดในยุโรปหรือที่ไหนก็ได้ที่น้องเขามีศักยภาพ ซึ่งผมเชื่อว่าเด็กไทยไปได้ มันมันไม่ใช่แค่เด็กคิดนะโค้ชต้องคิดแบบนี้ด้วยข้อข้อที่สามใน Core Trinity โค้ชก็ต้องคิดแบบนี้ด้วย ต้องสอนเด็กพร่ำสอนเด็กว่าน้องจะต้องติดชุดใหญ่ของไทยลีกให้ได้ จากนั้นน้องต้องไปญี่ปุ่นหรือไปยุโรปให้ได้ ไอ้เรื่องทีมชาติไม่ต้องไปพูดถึง ไม่ต้องไปฝันถึงนะครับ ดูญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่จะเรียกมาติดทีมชาติเป็นเรื่องของสมาคม ซึ่งสมาคมตอนนี้ก็ไม่มีธรรมนูญฟุตบอล ไม่มีโปรเจกต์ที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังที่สามารถจับต้องได้เลยนะครับ ผมยังเศร้าอยู่นะ ผมไม่ได้ดีใจนะนะครับชัยชนะวูบวาบเนี่ยอิชิอิเป็นโค้ชที่ดีครับ ผมไม่ได้ว่าอิชิเป็นโค้ชไม่ดี แต่อิชิอิเนี่ยวิธีการอิชิควรจะใช้ในทีมเยาวชนเท่านั้นครับ โครงการใหญ่ของสมาคมจะต้องมีมากกว่านั้น ต้องมีธรรมนูญฟุตบอล ต้องมีโรดแมปต้องมีสิ่งที่ผมพูดมาพันกว่าคลิป มันถึงจะสามารถไปสู่ระดับเอเชียระดับโลกได้ครับ สิ่งที่ผมอ่านให้ท่านฟังในวันนี้ขอให้ท่านนำไปพิจารณานะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless.
เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียเปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษสุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิสนิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดมั่นบังตาสู่ท้องและพาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชียช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร